สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้ววันนี้จะมาสอนวิธีการหาลูกทีมและปลดล็อก เลเวลต่างๆของลูกทีมนะฮะ ซึ่งในนี้ บางคนจะสงสัยว่า เอ๊ะ มันปลดล็อกยังไงนะฮะ มันก็จะมีเลเวลระดับ1ก็คือเลเวล1นะฮะ จะเอาไว้ปลดล็อก ในเมื่อเรามีลูกทีม10คนนะฮะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างกัน ลูกทีม10คนนะฮะ เริ่มจากเราคนแรกนะครับ จำเป็นจะต้องหาลูกทีมให้ได้10คนในเลเวล1เราก็หาในตัวอย่างจะมี5คนนะฮะ เอาเป็น5ไปก่อน นี่คืออัลกอริทึมหรือไดอะแกรมของระบบ MLM อะฮะ ก็คือจะชวนเพื่อนลงมา เป็นสายงานเรื่อยๆเรื่อยๆครับ เราจะเห็นว่า5คนนี้เป็นลูกทีมเราครับ แต่เขาจะเป็นเลเวล1ส่วนข้างล่างเนี่ยที่เห็น5คน5คนเนี่ย ก็คือเป็นเลเวล2ทีนี้วิธีการหาก็คือเราหาให้ได้5คนเสร็จแล้ว เราก็ช่วยเพื่อนนะครับ หาลงไปอีก5คน เรื่อยๆเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆนะฮะ ทีนี้เราก็จะมีลูกทีมเท่าไหร่ล่ะ5ใช่ไหม5 10 15 20 25 30เท่านี้เราก็จะมีลูกทีมทั้งหมด30คน แต่ลูกทีมที่เราจะดูแลได้ก็คือ5คนบนนะฮะ เราสามารถ ช่วยเหลือเขาได้โดยการช่วยเขาหาลูกทีม แต่แรกๆต้องให้เขาหาก่อนนะครับ หาเอง ทีนี้มาดู หลักการของ Real MLM ของเขานะฮะ ก็คือ 10 คน เราต้องหาให้ได้10คนในเลเวล1ถึงจะปลดล็อกเลเวล2ตรงนี้ นะฮะ ซึ่ง เลเวล1 10คนเนี่ย เขาก็ตั้งให้ 10 คนเนี้ยหามาให้ได้อีกคนละ10คนก็จะได้เป็น100คนครับ ซึ่งจะปลดล็อกเลเวล3ด้านล่างนี้ ครับ ก็คือแต่ว่าก็ไม่ได้จำกัดครับ เราจะหากี่คนก็ได้เกิน10คนก็ได้ครับ ทีนี้ในเลเวลที่2เนี่ย ที่จะปลดล็อกเลเวล4ได้เนี่ย เราต้องมีเลเวล3จำนวน1,000คนนะฮะ ก็เหมือนเดิมครับ เลเวล2นี้ ก็จะ100คนเนี่ย หาให้ได้คนละ10ครับ มันก็จะปลดล็อกเลเวล4มา ตรงนี้ก็จะเป็น1,000คน แล้วเลเวล4ก็จะปลดล็อก ทีนี้วิธีการกดของเราเนี่ย มันก็ ขั้นต่ำ40ฮะแล้วก็ สูงสุดเนี่ย120แต่ตอนนี้ยังไม่จำกัดนะฮะรออัปเดตครั้งต่อไปนะฮะ40ก็คูณไปเลยครับ10คน ก็ได้ของเราถ้าเรากดเอง40เราก็ได้4สตางค์ครับแต่ถ้าเรามีลูกทีมอีก10คนช่วยกันกดอีก40เราก็จะได้4บาท แล้วก็เลเวล2อีกเหมือนกันฮะแล้วก็คูณไปครับ100คนคูณ40ได้เท่าไหร่ คิดเป็นเงินเท่าไหร่ครับ นี่คือรายได้สูงสุด ในจริงๆของเขานะฮะ ส่วนเรื่องการหาลูกทีม แนะนำนะฮะให้ตัวเอง ถ้าเป็นไปได้ก็โพสต์ Facebook ครับ แบบนี้ อย่างเช่นถ้าคุณมีความรู้ advance นิดนึงคุณก็สร้างเพจ ขึ้นมา1เพจอย่างผม ก็จะมีเพจเนี่ยเข้ามากดไลค์กันได้นะครับ เพจผมก็ นั่นแหละครับแชร์ไปเรื่อยๆแล้วก็เอาข้อมูลลงมาแชร์ในอย่างผม นี่ครับวิธีการแชร์ ใช่ไหมนี่ก็ข้อความเอาข้อความไปโพสต์นะฮะโพสต์ตามกลุ่ม เนี่ยครับข้อความก็จะมีให้ตามสายงานของคุณ Sponsor ของคุณจะมี ข้อความให้คุณแนะนำช่วยเหลือกัน ก็แนะนำให้ ถ้าเราครบ10คนแล้วเนี่ยเราก็ไปช่วยเพื่อนบ้างข้างล่างเรานะฮะถ้าข้างล่างเรายังไม่ครบ10เราก็ไปช่วยเขาอย่างเราหาคนได้เพิ่มเงี้ยแต่เราอยากจะแบ่งกับเพื่อนเราก็ให้เพื่อนเพื่อเพื่อนจะปลดล็อก ต้องช่วยเหลือกันครับระบบนี้ เขาก็จะมีกลุ่ม หาลูกทีม เนี่ยฮะกลุ่มนี้เราก็เข้าไปดูได้ครับเนี่ย สามารถก๊อปข้อความของเขามาดัดแปลงก็ได้แต่รูปเนี่ยก็ควรจะสร้างเองนะฮะไม่ควรก๊อปของเขามา เนาะแต่มันจะมีรูปมาตรฐานอยู่แบบนี้ก็เป็นรูปมาตรฐานของเขา ก็ adapt เอาเองนะฮะ โพสต์ตาม Facebook นะฮะ Line Instagram ได้หมดเลยครับ ตรงนี้ แล้วผมก็จะมีกลุ่มอีกหนึ่งกลุ่ม อยู่ตรงนี้นะฮะ ก็เข้ามา จอยกันได้นะฮะผมก็จะแชร์ข้อมูลเรื่อยๆ ของแอปทุกแอปนะฮะที่จ่ายเงินจริงนะผมก็จะเอามาแชร์หมดเลย ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะก็น่าจะมีเท่านี้นะฮะ โอเคถ้าใครสงสัยก็คอมเมนต์กันได้นะฮะถ้าใครชอบก็กด subscribe กันได้นะฮะ ถ้าใครชอบอีกก็แชร์อีกนะฮะเป็นวิธีการหาลูกทีมของเรา นะฮะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ